แม่กำลังนั่งแท็กซี่กลับศาลายาลูก จีเน่แม่ฝากดูแลอีน้ำโตด้วยนะ เพราะว่าแม่คิวไม่ได้เลยวันเนี้ย ถ้าแม่ไม่นอนพรุ่งนี้แม่จะไม่มีแรง ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะลูก ฝากดูแลน้ำโตด้วยนะลูก แบบลูกคุณหนู 56หลักฐานประจักษ์ จบ ช่ำๆน้ำโตบอกมา7 วันโอ้ยอยู่นานเวอร์ อยู่กับน้ำอยู่นานเวอร์ จีเน่ดูเหงานะลูก ประจักษ์ใหญ่ยาว เลิศเลิศ ช่ำๆหญิง นางบอกจะไปเปิดโรงแรมนอนแม่เพื่ออะไรคะ เพื่อใช้เงินเล่นๆอยู่กับพี่เจเน่อยู่ฟรีๆไม่ชอบชอบเสียเงินหรือยังไง หรือยังไง เพชรจี้ไม่เคยถึงแฟนคลับ ให้แฟนคลับเห็นกับตาเนื้อจบ และไม่ปิวด้วยนะ ลุกขึ้นมาขนาดนั้นไม่ปิวด้วยนะ เลิศสุดๆ เหนื่อยไหมแม่ทำงานมาเหนื่อยนิดหน่อยค่ะ พี่เพชรหนูดูไลฟ์พี่ได้ ไม่ทุกช่องช่องนี้ไม่เลิศทำไมถึงไม่เลิศอะคะ ช่องนี้ตกอับ และ ตกอับทุกช่องค่ะ ปิดกั้นทุกช่องค่ะลูก เนาะ หนูให้เวลาแม่หน่อยนะลูกแม่ยังไลฟ์ไม่ถึง3 นาทีลูก ให้มันดันฟงดันฟีดก่อนเนาะ ให้มันดันฟีดก่อนนะลูก ให้เวลา TikTok เขาทำงานในการดันฟีดกับลูกหนูเคยเล่น TikTok ไหมลูก ถ้าชีวิตนี้เอาแต่แค่ดูไม่เคยเป็นคนไลฟ์สด ไม่ต้องพูดลูก ขี้เกียจด่าคนเหนื่อย เดินทางมาก็เหนื่อยแล้ว แม่คิดถึงสวัสดีทุกคนนะคะ น้ำโตถึงกี่โมงแม่ไม่ทราบเลยอะค่ะ I never check อะ up to her อะ แม่ไปเยี่ยมสิตางไหมคะที่ไหนลูก ถึงกทมแล้วค่ะอยู่ในรถแท็กซี่กำลังจะกลับศาลายาค่ะ แม่ดูเพลียๆจริงหรอไม่นะ แม่อาจจะหิวแอลกอฮอล์มั้ง รีบถึงค่ะพวกเราจะรอโดเนท แล้ว ทำไมต้องรอกูถึงบ้านอีกกูงงเวอร์จะโดก็โดมาเลยลูกยิ้มมั่นค่ะ โดมา เอาให้ได้1,000นะจะไปหาโรงแรมนอนแถวๆเมืองเอก ถ้าไม่ถึง1,000อย่าสะเอะ 603เลิศเก๋ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แม่ดูอ่อนเพลีย แม่ต้องดื่ม เด้งยังคะถามดีๆแต่ไม่เด้ง นี่ไงอีน้ำโตมาละ รีวิวฝรั่งหน่อยค่ะ perfect ค่ะสมบูรณ์แบบใช้คำนี้ดีกว่าสมบูรณ์แบบค่ะ perfect ในกลุ่มบอกแม่ต่อรอบสองจริงไหมคะจริงจ้า เมื่อคืนหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาก็มีความสุขกันอีกหนึ่งจ้ะ จ่ายเท่าไหร่ผู้หญิงสวยๆแบบเพชรไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะ แค่ยืนนั่งสวยๆไขว่ห้าง จบนะคะ นั่งไขว่ห้างจิบ โมจิโต้ผู้ชายเดินมาประกบแล้วก็บอกว่าชอบขอกลับด้วยเลยเลิศๆค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทรงพลังค่ะ นอกรอบ ดูซุบซูบพักซูบค่ะ แค่รอบเดียวสำหรับเพชร ขี้เกียจเล่านะคะช่องนี้มันเลิศอยู่ ช่องนี้มันไม่ปิดกั้นขี้เกียจเล่าเยอะ <coughs> เอาเป็นว่า perfect ตามนั้นเลย ตามคลิปที่ลงไปในสตอรี่เลยค่ะ เพชรได้ลงใน TikTok ไหมวะถ้าลงต้องรีบไปลบก่อน โขกจนจมูกพังดูสิ ทุกครั้งที่โขกกะโหลกจมูกพังตลอด ไม่น่าจะลบทันละแม่ ไม่ได้คิดจะลบอยู่แล้วค่ะคิดที่ว่ามันได้กระแสแล้วก็คือจบ ไม่คิดจะลบอยู่แล้วค่ะ ลบแค่ออกจากช่องตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายคนอื่นไม่กล้าจีบ สวยปะ สวยสุดๆ เลิศสวย อ่ะยอดไม่มาสักบาทเลยไม่มียอดเด้งเลย ท้อละ อำลาไหมคะ นอนบ้านพี่ออยเหรอคะวันนี้ไม่หรอกลูกนอนที่เดิมบ้านพี่เติร์ก พรุ่งนี้ค่อยนั่งแท็กซี่มาแต่เช้าพี่พศนัด10 โมงแม่ก็น่าจะออกจากบ้านสัก7 โมงดีปะ ไม่เอาออกสัก8 โมง ใช้เวลา2 ชั่วโมงในการเดินทาง ออก8 โมงทันไหมวะ เป็นดาราห้ามเลทเลิศ งั้นก็ต้องออก7:30หน้าไม่ต้องแต่งไปแต่งที่กองถ่ายอยู่แล้ว บีบนะ อ่ะเพชรดูอ่อมๆแล้วกันเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วค่อยไลฟ์ใหม่แล้วกันนะคะเพชรดูอ่อมเกินโอเค เพชรดูอ่อมเกินค่ะ